สำหรับขวานใหญ่ท่าที่แนะนำก็ Titanic Strength ท่าเริ่มต้นนะแล้วก็ท่า Heaven on Earth ขวานเนี่ยส่วนใหญ่การโจมตีมักมี mini stun นะทำให้ศัตรูหมดคีไวขึ้นนะแต่ว่าก็กินแรงคีเราเยอะเหมือนกัน ถ้าเกิดเราตีปกติเนี่ยเรามักจะตีได้แค่ครั้งสองครั้งคีเราก็หมดแล้ว นั้นเราจะใช้ประโยชน์จาก skill ซามูไร Flux 2เพื่อดึงคีกลับนะ ก็คือมีการเปลี่ยน stance ระหว่างการกดคีเพานะ R1 พร้อมกับเปลี่ยน stance จะช่วยดึงคีกลับ แล้วทำให้เราโจมตีได้ต่อเนื่อง คอยกดดันศัตรูให้คีหมดนี่นะฮะ Titanic Strength จบท่าเปลี่ยนมาเป็นการ์ดล่าง แล้วก็กดคีเพาพร้อมกับเปลี่ยนเป็นการ์ดบน จบท่าเปลี่ยนเป็นการ์ดล่าง กดคีเพาเป็นการ์ดบน แล้วก็ท่าต่อไป ถ้าเราทำอย่างเงี้ยคีเราก็จะคืนมาเรื่อยๆ แล้วสามารถทำ Titanic Strength หรือว่า Heaven on Earth ไปได้เรื่อยๆฮะซึ่งมันจะ compress ศัตรูให้คีหมด ง่ายๆ โดยใช้ Titanic Strength เนี่ยเป็นการเข้าไปชิดศัตรูนะฮะเพราะมันจะพุ่งเข้าหาศัตรู แล้วก็ Heaven on Earth เนี่ยจะลดคีได้เยอะ ก็ใช้ Heaven on Earth ตอนที่เราใกล้ศัตรู นี่ฮะ ผมเปิดด้วยการ โจมตีหนัก แล้วก็ Titanic Strength พอเข้าไปชิดแล้วก็ Heaven on Earth ส่วนใหญ่มันจะตามแล้วก็ stun lock ศัตรูแล้วก็ กดดันได้เรื่อยๆนะฮะ ถ้าเป็นมอนธรรมดาส่วนใหญ่ครั้งสองครั้งศัตรูก็คีหมดแล้วครับ อันนี้กดผิด โอเค มาดูขวานคู่กัน ขวานคู่ basic ที่แนะนำก็ท่า อันนี้ฮะ Grease Lightning ฮะ ท่า Lethal Bullet แล้วก็ท่า Dual Hawk อันนี้ ขวานเนี่ย ขวานคู่เนี่ยจะต่างจากขวานใหญ่คือเป็นอาวุธที่เน้นการตีเว้นระยะจากศัตรูฮะ มีท่าปานะ แล้วก็ทำ damage เป็นอาวุธเล็กทำ damage เร็ว ก็ฝึกใช้ ถ้า Dual Hawk เราต้องปาขวานให้ถูกจังหวะนะฮะ มันถึงจะได้ ดอกสุดท้ายอย่างเงี้ยฮะ ดอกสุดท้ายเพราะมันจะ damage เยอะ เป็นไกด์เบื้องต้นสำหรับผู้เริ่มต้นฮะสำหรับคนที่คล่องแล้วก็สามารถไป เล่นเป็นแนวทางของตัวเองได้นะฮะ ส่วนเพื่อนคนไหนที่อยากดูอาวุธอื่นก็ request เข้ามาได้นะฮะ เดี๋ยวจะไปลองฝึกดู